นี่ค่ะ หน้าบ้านก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ติดโคมไฟใหม่ แล้วก็จะทาสีใหม่หมดเลยนะคะ ข้างบ้านก็จะปูกระเบื้องหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนั้นก็จะไว้เก็บของเก่าข้างๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน นี่ค่ะ ปูกระเบื้องพื้นสีดำลายนะคะ ซิงค์เป็นสองหลุม แล้วก็อันนี้ที่จะเป็นครอบจานนะคะ อันนี้เตาแก๊สก็จะใช้อันเก่าเนาะ นี่ค่ะ ที่ดูดควัน นี่นะคะ มันจะไม่กว้างเท่าไหร่ แต่มันก็จะยาวนะคะ มันจะมีที่ยาว นี่ค่ะ อันนี้ห้องครัวเก่านะคะ ตรงนี้ห้องครัวเก่า ก็เก็บของออกมายังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะโล่งๆ เพราะว่าจะได้ยกตู้เย็นอะไรเข้ามาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บของก่อน ถึงจะ ห้องนี้ก็จะปูกระเบื้องอยู่นะคะ เอากระเบื้อง เพราะยังเหลือกระเบื้องสีดำมาปู เพราะว่าพื้นนี้มันเลอะมาก ตอนนี้ก็จะเอาของออกมาแล้วนะคะ เป็นบางส่วนเนาะ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ มีคนล้างจานด้วยนะคะ <laughs> มีคนล้างจาน เก็บของยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเรายังจัดไม่เรียบร้อย มีแค่พอออกมาได้ทำมั่งอะไรมั่งเนาะ นี่นะคะ ต้องรอให้เรียบร้อยกว่านี้ก่อน ถึงจะเข้าที่นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะหาอะไรลูก